ลมหนาวพัดมากันแล้วนะคะ พัดมาวอยๆแต่ก็ ไม่ว่าจะหน้าไหนนะคะเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะมิตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรร ลมหนาวพัดมากันแล้วนะคะ พัดมาวอยๆนะคะก็ยังมีนะคะเมฆ ฝนลอยอยู่นะคะลอยมาอยู่ นะคะก็ยังมีนะคะเมฆ ฝนลอยอยู่นะคะลอยมาอยู่ อะไรนะ <laughs> ดวงเดือนใช่ไหมคะเนาะกลางวันก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะเนาะอันนี้กลางคืนยังไม่ตกเลยนะคะเนาะนะคะ เห็นไหมคะเดือนสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเดือน ทุกๆวันนะคะมิตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรร ดูท้องฟ้าบรรยากาศยามเช้าอีกแล้วนะคะ เดือนนะคะรอ ดูเดือนนะคะเพื่อนๆนะคะเดือนนะคะเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อะไรนะ <laughs> ดวงเดือนใช่ไหมคะเนาะกลางวันก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะเนาะอันนี้กลางคืนยังไม่ตกเลยนะคะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ นะคะ หน้าหนาวนี่ก็คงจะหนาวน่าดูนะคะ เลยนะคะ เหมือนยังก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วหรือยังไม่รู้นะคะเนาะอากาศรู้สึกว่าจะเย็นนะคะเย็นมากๆเลย แต่ก็ ไม่ว่าจะหน้าไหนนะคะเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นะคะก็ยังมีนะคะเมฆ ฝนลอยอยู่นะคะลอยมาอยู่ อะไรนะ <laughs> ดวงเดือนใช่ไหมคะเนาะกลางวันก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะเนาะอันนี้กลางคืนยังไม่ตกเลยนะคะเนาะ ลมหนาวพัดมากันแล้วนะคะ พัดมาวอยๆแต่ก็ ไม่ว่าจะหน้าไหนนะคะเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เลยนะคะ เหมือนยังก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วหรือยังไม่รู้นะคะเนาะอากาศรู้สึกว่าจะเย็นนะคะเย็นมากๆเลย นะคะ เหมือนยังก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วหรือยังไม่รู้นะคะเนาะอากาศรู้สึกว่าจะเย็นนะคะเย็นมากๆเลย เดือนนะคะเนาะเดือน ตอนเช้าๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเดือนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ นะคะ เห็นไหมคะเดือนสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเดือนนะคะก็ยังมีนะคะเมฆ ฝนลอยอยู่นะคะลอยมาอยู่ ดูท้องฟ้านะคะ เห็นไหมคะเดือนสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเดือนก่อนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตอนเช้าก็จะมาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุกเช้าเลยนะคะ อะไรนะ <laughs> ดวงเดือนใช่ไหมคะเนาะกลางวันก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะเนาะอันนี้กลางคืนยังไม่ตกเลยนะคะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ นี่ก็ มา ดูค่ะดู อันนั้นเขาเรียกว่าเดือน ทุกๆวันนะคะมิตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ มิตรก็ มา ดูค่ะดู อันนั้นเขาเรียกว่าเดือน ดูท้องฟ้านะคะก็ยังมีนะคะเมฆ ฝนลอยอยู่นะคะลอยมาอยู่ เดือนนะคะเนาะเดือน ตอนเช้าๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเดือนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะคะ ดูท้องฟ้า ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยามเช้านะคะ ดูท้องฟ้า ลมหนาวพัดมากันแล้วนะคะ พัดมาวอยๆ บรรยากาศยามเช้าอีกแล้วนะคะ เดือนนะคะรอ ดูเดือนนะคะเพื่อนๆนะคะเดือนนะคะเห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเดือนนะคะเนาะเดือน ตอนเช้าๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเดือนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะคะเดือนนะคะเนาะเดือน ตอนเช้าๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเดือนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะคะอากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หน้าฝนก็คงจะ เบาลงแล้วนะคะแต่ก็ ไม่ว่าจะหน้าไหนนะคะเพื่อนๆเนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะมิตรก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศ ทีนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อะไรนะ <laughs> ดวงเดือนใช่ไหมคะเนาะกลางวันก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะเนาะอันนี้กลางคืนยังไม่ตกเลยนะคะเนาะ ทีนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ นี่ก็ มา ดูค่ะดู อันนึงเขาเรียกว่าเดือนนะคะ เห็นไหมคะเดือนสวยมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเดือนแต่มันมีพายุนะคะเนาะ พายุเข้ามา ก็จะทำให้ ฝนตกนะคะฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยามเช้านะคะ ยัง สวยงามมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆเลย ไปเรื่อยๆ ลมหนาวพัดมากันแล้วนะคะ พัดมาวอยๆอากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ หน้าฝนก็คงจะ เบาลงแล้วนะคะ เดือนนะคะเนาะเดือน ตอนเช้าๆนะคะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะเดือนนะคะ ก็พาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศนะคะ หน้าหนาวนี่ก็คงจะหนาวน่าดูนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมค่ะ